ต่อจากนี้เลิกเรียกผมยูทูบเบอร์เรียกผม businessman เอาล่ะ สวัสดีครับ เขาบอกว่าให้ตาม โอ้ยทำไมมัน lag อย่างนี้ ให้ตามลูกศรไปที่สลัมเดี๋ยวลูกศรโอเค ไหนไปดูซิ ไปที่สลัมเหรอจะบอกว่าที่ดินของเราคือสลัม โอ้โห นักเลงทั้งนั้นเลย เรายังไม่หยิบอะไรเลยอ่ะเราจะไปสลัมแล้วเราได้อะไรวะเนี่ย จะมีตังค์อยู่พันหนึ่งนะ มหาเศรษฐี อ้าวนี่มันไอ้นี่นี่ว่าแต่ว่าของให้เก็บ go to slum นี่สลัมเหรอเนี่ย นึกว่าแบบแนวแคมปิ้งซะอีก สวัสดีครับ ผมต้องทำอะไรอ่ะ มันบอกไว้ซื้อของ property เนี่ยเหรอ ซื้อพวกเนี้ยแบบขายเต็นท์ โอ้โห ซื้อกับใครดีวะเนี่ย มีรถบ้าน มีเต็นท์ทั้งหมด คิดว่าคนเขาจะชอบอันไหนกันมากกว่า คนก็ต้องชอบรถบ้านปะถ้างั้นอ่ะ อยู่สบายด้วย มีห้องน้ำ มีอะไรให้ทำ เดี๋ยวคุยกับลุงอยู่แล้วลุงนี่หน้าเหมือนโจรนะ ผมไม่เอา กลัวโดนหลอก เฮ้ย ผมอยากได้เต็นท์สีชมพูครับ ผมครับ โอ้โห สภาพเองนี่ไม่น่าขายเต็นท์สีชมพูเลยเนี่ย นี่เซ็ตโลปะเนี่ย สวัสดีต้องการอะไรให้ฉันช่วยไหม พอดีว่าผมอยากซื้อเต็นท์อ่ะ ถ้าคุณอยากก็หนึ่งพันโอ้โห แพงจังวะ เขาบอกว่าต่อให้เท่าไหร่อ๋ออ่ะห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย ต่อเลยห้าร้อย โอ้โห แจ้งตำรวจเลยเหรอ ไม่เอาอ่ะ ขายแล้วแพงเลย มีที่มันถูกๆไหมอ่ะ อุ้ย ไอ้นี่น่าจะมาเก็บค่าที่นะเนี่ย โอ้โห กล้ามใหญ่มากลูกพี่ ผมไปซื้อกับลุงก็ได้ลุง แล้ว เงินผม หายไปไหน เฮ้ย ผมยังไม่ได้กดซื้อพี่เลยนะ เมื่อกี้ผมปฏิเสธไม่ใช่หรอ เอ๊ะไอ้นี่มันตุ้ยเงินผมไปได้ไงอ่ะ ยิ้มแฉ่งอะเดได้เงินผมไปแล้วยิ้มแฉ่ง ยิ้มแฉ่งนะ นี่ออฟฟิศผมมีอะไรอ่ะ ต้องไปทำอะไรที่ออฟฟิศครับ แต่เงินผมหมดแล้วนะ ทำอะไรไม่ได้แล้ว ใช้คอมพิวเตอร์ เพื่อซื้ออะไร เนี่ยเหรอ Public Public หรือว่ามันให้ขายวะ อ๋อ ขายปะ ขายเต็นท์ นี่ไง โอ้ แล้วขายมัน ทำไมมันถูกลงวะ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอาเก็งกำไรซะหน่อย ขายสองพันไม่น่าได้ ขายเลย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบครับ ทำเงินแล้วก็ซื้ออพาร์ตเมนต์ในเมือง แล้วผมจะทำเงินยังไง ในเมื่อไม่มีคนซื้อเลย เขาให้แค่หนึ่งดาวเองอะ เนี่ยราคาซื้อมาหนึ่งพัน แล้วขายพันสอง โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวมีคนมาติดต่อแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่ใครอะ อ้าว จะมาซื้อเต็นท์คืนเหรอครับ เออ ลูกพี่เขาจะมาซื้อ อ้าว หมายความว่าไงเนี่ย เอา เอาไปเลย ฉันต้องการบ้านที่ ในซับซับเล ได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวนะ อ่ะ เมื่อกี้พี่พี่เพิ่งขายให้ผมแล้ว ทำไมหัวสมองพี่มีแต่ขี้เลื่อยหรือไงเนี่ย นี่นี่ใครเนี่ย คุณเป็นใครเนี่ย เข้ามาในออฟฟิศผมสบายใจเฉิบ อ้าว เอาไอ้นี่มาซื้ออีกคนเหรอ แต่เมื่อกี้ผมขายนี่ไปแล้วดิ ถ้าผมขายไปแล้วมันก็จบแล้วปะ ดูเมื่อกี้มันมันตั๋ววะ โดยไอ้นั่นตั๋วเนี่ยเลยแก๊งอ่ะ ไอ้แก๊งชมพูไอ้แก๊งม่วง ได้ข่าวว่าที่ดินผมมีแค่ที่เดียวเองนะ บอกให้ทำเงินในเมือง อ่าไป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  แต่ว่ามันบอกไม่แมทกันคืออะไรวะ โอ้ นี่มันแพงจังเลยอ่ะ แพงอ่ะ ลดให้ลดให้ ให้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเลย นี่ลดให้พิเศษเลยนะ อืม ไม่จ่ายอีก ไปไปไปไหนก็ไปไปอ่ะลุงว่าไง คุณมีบ้านขายในเขตชานเมืองไหม อ้าวก็นี่ไง ไม่มีครับ งั้นก็จบแล้ว ไปไกลซะ อ๋อ เมื่อกี้ไปว่ามันไม่ได้นี่ มันมาแค่แบบ ฉันอยากได้ที่อยู่ในสลัมนี่ไง อ้าว ดีลเลย ยอมรับไป เอาตังมา สมแล้ว ขายได้กำไรตั้งร้อยหนึ่งไม่น่าไปลดให้นี่เลย ทีนี่ทำตัวทำเงินผมปั่นป่วน อ้าว มีอะไรอีกอะไม่มีเงินแล้วครับ ดูดูแล้วดูในตัวผมโล่งแล้ว เดี๋ยวผมต้องซื้ออะไรปะเนี่ย บ้านผมไม่มีว่ะ หรือว่าผมต้องไป อ๋อ มันบอกให้ไปซื้ออพาร์ตเมนต์นี่หว่า แล้วอพาร์ตเมนต์ผมอยู่ไหน เอ่อ อพาร์ตเมนต์ฮัลโหล อพาร์ตเมนต์ผมอยู่ไหนวะ หรือว่าแบบ คือชั้นนี้ว่าอพาร์ตเมนต์อะเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนดิ อย่าพึ่งนะครับคุณลูกค้าอย่าพึ่งยุ่ง เดี๋ยวนี้กดอะไร interact นอนว่ะ เฮ้ยไม่นอนครับ อย่าพึ่ง จะพักไม่ได้ ถ้าเราพักเมื่อไหร่จบทันที เดี๋ยวลองเปิดดูของก่อนก็ได้ มันไม่มีอพาร์ตเมนต์ขายเลยอะแชท ส่วนใหญ่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เครื่องเคียงเฟอร์นิเจอร์อะ ซึ่งไม่มีอะไรเลย โทษทีว่ะน้องกลับไปไป ค่อยๆไปดีกว่า ค่อยๆเจริญเติบโตครับท่านผู้ชม นี่ไง แปลว่าพวกนี้คือพวก high ขึ้นมาแล้ว พวก high พวกมียศยศถาบรรดาศักดิ์ อ้าว แปลว่ามันวน loop ที่เดิมเหรอ อ่ะเดี๋ยวคุยกับวันนี้ก่อนดิ เออ มีอะไรฉันช่วยไหม ราคาเท่าไหร่ โอ้โห เจ็ดพัน ผมนี่ปฏิเสธเลย อันนี้ดิ แล้วเนี้ยเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทำไมมันกดราคาอย่างนี้ หนึ่งพันเดียวพอ ทำไมมันกลับมาขายได้เท่าเดิมวะ อ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบ โอ้นั่นฟังดูดีนะ เอาไปเลย แจ๋ว <laughs> ฮู้ แล้วได้กำไรมา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถูกกว่าเดิม แล้วเราก็จะขายแพงกว่าเดิมด้วยกดราคาคูณสองเข้าไป แต่คูณสองไม่น่ามีตังค์นะพวกสลัม ดังนั้นผมจะขายให้มันเข้าถึงได้สักพันห้าเป็นไง คิดว่าพันห้ามันจะ work ปะ ขายเก่งกำไร <laughs> ว่าไงจ๊ะ ขายแล้วพันห้าซื้อมาเก้าร้อยห้าสิบ กำไรหน่อๆ เฮ้ย ลูกค้ามา ลูกค้ามา อุ้ยแหลกอีกแล้วเกม เออว่าไงครับ โห หน้าพี่โหดมากเลย พี่เป็นมาเฟียเนี่ย เออ คุณมีบ้านที่ชานเมืองไหม ไม่มีอ่ะ มีแต่เนี้ย เอาไหมอ่ะ มันก็ไปไกลซะ ผมต้องการคนที่มี อ้าว กลับมาอีกเหรอ ลูกพี่ เดี๋ยวลูกพี่ก็มาหาบ้านชานเมืองอีก เฮ้ย ไม่ต้องเดินมาชิดขนาดนั้นก็ได้ อ่านี่ไง บ้านสลัมต้องการอะไรใช่ไหม ว้าว แพงไปเหรอ เขาบอกว่ามันแพงไปอ่ะ สัก เฮ้ยไม่อยากลดเยอะจัง พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลดให้เลย อ้าว ยังไม่ซื้ออีกเหรอ อ่า พันสาม พันสาม โอ้ไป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  ออกไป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 ออกไป ไม่ขายไม่ขาย เอาว่าไงลุง ไม่มีครับบ้านชานเมือง ไปไกล เฮ้ยถือว่าขายแพงไปวะ ถือว่าถ้าเราขายไม่เอากำไรมันก็ไม่ได้อะไรเลยเอ้ยว่าไงครับลุงลุงไม่น่า ลุงผมว่าลุงน่าจะอยู่ชานเมืองนะ เฮ้ยจะจูบปากผมเลยเหรอลุง อืม อยู่ในเมืองอีก ไม่มีครับไปไกลครับ ที่นี่ยังไม่ขายที่นี่ไม่มีงบ อ้าวว่าไงอ่ะเฮ้ยอย่าไปผลักลูกค้าคนอื่นดิเฮ้ย คุณจะไปผลักลูกค้าคนอื่นไม่ได้นะลุง ว่าไงครับจะจูบผมมีคนไหมเนี่ยเฮ้ยคนนี้ไม่จูบ อ่านี่เลยผมขายพันสามสนใจเปล่า อ้าว ไปขายอ้าวเจ๊มาทำไมครับเจ๊ผมเพิ่งขายไปเองนะเสียใจด้วยนะเจ๊ ไปงั้นก็ไปซื้อของในสลัมเหมือนเดิมต้องเดินไปซื้อทุกทีอะ ลำบากจังเลยเวลาเปิดธุรกิจคนเดียวเหมือนกับทำคลิปตอนนี้เลยลำบากลำบากถ้าเราขายสองพันอะไหวปะซื้อเต็นท์มาขายสองพันอะ หรือว่าเราจะหน้ามืดไปเลยว่าแบบขายไปเลยห้าพัน ใช่ไหมลุงมาเฟียมีอะไรช่วยเปล่า ต่อราคาซะหน่อยต้องรู้จักต่อราคานะครับท่านผู้ชมแต่อย่าต่อจนน่าเกลียดอะไม่ดี อ่ะเก้าร้อยดิวอ่ะแจ๋ว ประหยัดขึ้นอีกแล้ว ขายไปเลยสองพัน <laughs> ไอ้พวกรถตู้มันแพงไปอ่ะผมรับไม่ได้ เฮ้ยนี่ไงอพาร์ตเมนต์ป่ะ เออเนี่ย ผมไม่ซื้อวะไหนขอคุยหน่อยดิ เท่าไหร่ โอ้โห สองหมื่นเก้า แล้วเนี่ย โอ้โหสองหมื่นห้าโคตรแพงอย่างนั้นผมต้องขายเต็นท์แบบราคาพรีเมียมแล้วล่ะผมขายเลยเต็นท์พรีเมียมห้าพัน เอาไปเลยห้าพัน <laughs> โคตรพวกนัก resale อะหน้ามืด หน้ามืดครับเงินเป็นเงิน <laughs> เป็นเงินเป็นทอง <laughs> เฮ้ยมีว่ะ ทรงเจ๊ทรงเจ๊แก้ว ว่าไงเจ๊ เจ๊เดินไปไหนผมอยู่นี่เจ๊นี่ไงบ้านในสลัมเลย อ้าวแพงไปอีก อ่ะฮะสี่พันห้าสี่พันห้า ลดให้ลดให้ เฮ้ย สองพันสองพันเอ้ย สามพันสามพันสามพัน เฮ้ย ไม่สำเร็จ แพงไปครับ <laughs> เฮ้ย ว่าไงป้า ผมไม่เห็นป้าได้ไงเนี่ย ป้าเป็นวิญญาณ โอ้ ไม่มีครับ ไปไกลครับ ผมไม่ขาย อ่ะ สองพันก็ได้ ลดให้สองพันนะ สองพัน สองพัน เฮ้ย สงสารเว้ย สงสารใคร สงสารตัวผมเองเนี่ย ดูดิ ลดให้ขนาดนี้แล้ว วันนี้วันพิเศษ เพราะกลัวขายไม่ออก <laughs> เฮ้ย ว่าไงลุง ลุงอีกแล้วเหรอ ลุงมาซื้อเต็นท์คืนเหรอเนี่ย เฮ้ย พระรูปหล่ออีกแล้วนะ เฮ้ย เออ มันไม่มี มันมีแต่แถวชานเมืองอ่ะ เออ ไม่มีครับ ไม่มี มีแต่สลัมอย่างเดียว อ้าว ลุงอีกแล้วเหรอ ลุงเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นครับทุกคน ทุกคนค่อยๆเดินออกนะครับ เฮ้ย ผมขายใครดีวะเนี่ย ขายให้มาเฟียก่อน เดี๋ยวผมโดนยิง นี่เลย สองพัน อ้าว ไม่ได้อีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ โปรตอนนี้ อ่ะ แพงไปอีก โอ้ย พัน พันหก พันหก โอ้ย มันบอกว่าต้องนอนแล้ว business ไม่ปิดประตูด้วย ผมเปิดไว้อย่างเงี้ยแหละ ผมชอบ โอ้ย เช้าแล้ว ใช่ไหม ไว้เที่ยงคืน สวัสดีครับ ร้านเปิดแล้ว ร้านเปิดตลอดเวลาครับ ต่อให้มืดแล้วก็ตาม ผมก็จะเปิดประตูต้อนรับลูกค้าไว้อย่างนี้ ว่าไงครับเจ๊ เข้าไหมครับ ครั้งนี้มีเต็นท์นะ เต็นท์พันหกสนใจเปล่า อ้าวโห เดินทะลุไปเลย แล้วเราทำเงินอะไรไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่มีอะไรที่มันขายห้าร้อยเลยเหรอวะ ไม่มีใครเข้าร้านเลย หรือว่าผมลืมโพสต์วะ ลองดูดิ ก็โพสต์นี่หว่า ใช่ไหม อ้าว มิสเตอร์ดำ มิสเตอร์ดำเดี๋ยว เย็นๆ ไม่มีครับ ไม่มีบ้านแถวชานเมืองนะครับ เฮ้ยเนี่ย ป้าต้องการสลัม โพสต์ โอ้แพงไปอีก พันสี่ ถ้าไม่เอาก็ไป อ้าว พันสี่เอาอ่ะ โอ้ มันไม่ถึงไอ้เนี่ย มันไม่ถึงพัน สองพันเว้ย เดินไปใหม่เลย ต้องวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย จนกว่าจะได้อพาร์ตเมนต์น่ะ เมื่อไหร่วะ ไอ้นี่ขายเท่าไหร่นะ อ้าว เก้าร้อย แปดร้อย แปดร้อย ว้าว ต้องงี้สิ งั้นก็ซื้อได้อีกหลังนึง นี่ขายเท่าไหร่ โอ้โห เจ็ดร้อย ไม่เอาก็ไปไกล โอเค ปฏิเสธ ลุงล่ะ โอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อย นี่มันราคาที่เราขายนี่หว่า เจ็ดร้อย อ้าว ไม่ได้อีก แปดร้อยไป ไม่มีทาง เก้าร้อย เก้าร้อย อ้าว ซื้อเฉยพอ เก้าร้อย โหย ลุงนี้ต่อ แปดร้อยห้าสิบ ก่อนดีกว่า เอามา โพสต์ขายเหมือนเดิมครับ ลูปเดิมๆ ขาย พันห้า อันนี้ก็ลายทหารต้องพันสี่พันสี่ลดให้ลดให้ อันนี้มันสีส้มไงมันสวย ว่าไงครับ มีลูกค้าไหมครับ จะซื้อคืนไหมเนี่ยพี่ พี่จะซื้อเต็นท์คืนหรือเปล่า อ้าว big deal ขอไม่ใช่บ้านชานเมืองก็พอ อ่า บ้านชานเมืองไป ลดอพาร์ตเมนต์ให้ผมหน่อย เหลือสักห้าพันพอ เอ้ย อ้าว อ้าว อีเจนี่มันกวนนี่หว่า อีเจนี่มันเดินแล้วเข้า เข้ามาแล้วก็ออก มาตากแอร์หรือไงเนี่ย เฮ้ย เจ๊แกแล้ว เรียกทุกคนว่าเจ๊หมดเลยผู้หญิง เข้ามาไหม อ้าว เห็นผมหล่อเลย เห็นผมหล่อใช่ไหมล่ะ อ่ะ เข้ามา เอ้ย ไม่ต้องเข้าใกล้ขนาดนั้นก็ได้ สลัมวะ มันไอเนี่ย มันเป็นแถวชานเมืองอ่ะ ไม่มีเว้ย นี่ยัดเยียดการขาย มันก็ไป วันนี้ผมก็ไม่ได้อพาร์ตเมนต์หรอก เพราะว่าผมได้ตัดจบแน่ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ลากลุงไปไหนอะ เฮ้ย ลุงพี่ เฮ้ย ลุงเขาจะเข้าร้านเนี่ย ไอ้นี่นี่ สงสัยถูกใจลุง เอ่อ ผมแนะนำลุงเลยพันห้า โอ้ย แพงไปเหรอ พันสี่ อ้าว แจ๋ว พันสี่ เอา อ้าว เจ๊อีกแล้วเหรอ เมื่อกี้มาตากแอร์ไม่ใช่เหรอ ฉันต้องการบ้านในเมืองงั้นก็ไปครับ ไม่มี ผมลืมดู อ้าว อีกคนนึงเมื่อกี้ ไม่ใช่ทรงนี่เหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย มาเฟียมา เฮ้ย เจ๊ เจ๊รุ่นใหญ่ยังวะ เฮ้ย เจ๊ เจ๊โคตรรุ่นใหญ่ เอาละครับคุณลูกค้าวันนี้ผมว่าผมต้องปิดร้านแล้ว เพราะว่าไม่ได้ปิดธรรมดาด้วยปิดตลอดกาล เพราะว่าร้านเจ๊ง <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย มันเป็น demo ที่กินเวลานานมาก นานสุดๆ ดูดิ มีอีกเยอะเลยที่เรายังไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเราก็ทำได้แค่นี้ เพราะว่าดูเพิ่มทีนึงนี่ขายบ้านทีแทบไม่เพิ่มอะไรเลย ผมว่าผมไปดีกว่าร้านเจ๊งแล้ว ปิดปิดกิจการตลอดกาลเลย แล้วก่อนบ้างนี้ผมจะสั่งจ้างมาทุบตึกแล้วบอกว่าไปไกลซะ